LANEIGE Let it Glow ซีนป่วนก๊วนผิวปัง ตอน มูเตลู ดูดวงให้รู้ว่าเธอปิ๊ง
อืมเข้าสิวะเข้าเลยมึงเข้าดิมึงเข้าดิเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยกูตามอยู่กูตามอยู่ตามตามตามอยู่ตามตาม ตามอยู่ตามอยู่ตามตู้แม่งเอ้ย
แต ง แตงทำยังไงอยู่อ่ะ
เล่นเกมอยู่ครับ
ขอดูหน่อยด
อื
ิ
มอืม
อุ้ยแตงทำไมใช้ skill นี้อ่ะ
อุ้ยเข้าเลยเข้าดิเข้าดิเข้าเลยเข้าเลย
แตงขึ้นไปตรงนู้นดิแตงอุ้ย
อุ้ยเต็งอย่าพึ่งเต็งเต็งอย่าพึ่งเต็งอย่าพึ่ง
อุ้ยแตงอ่ะ
เต็งแป๊บนึงนะขอเล่นเกมก่อนเล่นเกมแป๊บนึง
เฮ้ย แตง เขาหิวอ่ะเขาอยากกินอะไรใหญ่ๆเขาอยากกินอะไรใหญ่ๆเอ้ยใหญ่ๆอ่ะแตง
เต็งก็สั่งสิ เต็งเต็งก็สั่งเลยเนี่ยแต่โอ้ยแอปมันเอ้ย
โอ๊ยทำไมแตงไม่ทำให้เขากินน่ะ
เต็งเขาไม่ว่างไง
จะว่าไงไงเราไม่เล่นแต่เกมอ่ะ
โอ้ย
โอ๊ยแตงเขารักแตงนะ
เป็นไรเนี่ย
ก็ไม่รู้ดิมันก็รักอ่ะไอ้นกป้าถ่ายรูปกันดีกว่านะอ่ะถ่ายรูป
โอ้ยเต็ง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 
อะไร แล้วแตงเข้าเกมจริงเนี่ย
เต็ง
แตงไม่ถ่ายหรอ แตงถ่ายรูปกันชี
โอเค
โอ้ยแตงเขาอ้วนเมื่อกี้ขอถ่ายมุมใหม่นะ
โอ้ยเต็งไปแต่งรูปก็ได้ไหมล่ะแอปก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
โอ๊ย แล้วมึงเข้าเกมจริงทำไมเอ้า
ก็กูก็เขาบอกให้กูเล่น
เออแตงเขาขอถ่ายใหม่นะมุมนี้เขาไม่ได้เลยอ่ะอืม อุ้ยมุมนี้แขนเขาก็ใหญ่อ่ะเอามุมเอามุมนี้แล้วกัน
เอ้ยแอปเต็งเต็งแอปแอปแอปเต็งแอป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 มันมีเยอะแยะ
แตงขออีกทีหนึ่งนะ
โอ้ยก็บอกว่าเอาแอปไงเล่าถ่ายไปเมื่อกี้มันก็ไม่ได้หน้าใหญ่เลยเดี๋ยวไปตรงนี้นิดตรงหน่อยก็ได้แล้ว
แม่ดูเขาดิเอออย่าดูเขาได้ไหมเขาขอนอนตักเตงดีกว่า เขารักเตงนะขอนอนตักแน่แน่ขอนอนตักนี้ได้ไหม
เล่นเกมปั๊บ
เตงอ่ะทำไมไม่สนใจกันเลยอ่ะ โอ๊ย
บอย
ไม่ไหวแล้วนะไอ้นู่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอาไม่สนใจเลยทั้งนั้น
เฮ้ยเจมลงแต่ไปทำไมเดี๋ยวก็แพ้หรอก
ก็เรื่องของเตงดิ
เอ้า
เฮ้ย
เอามานี่
ไม่
โอ้ย
ไม่เกมกับเขาเนี่ยเตงจะเลือกอะไร
เลือกเกมเว้ยเลือกเกมเว้ย
เลือกไม่
เลือกเกมเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วแพนิคแล้ว เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นเมื่อก่อนไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยบอกให้ทำไหนก็ทำบอกให้ไปไหนก็ไปหรือหรือหรือว่าจะมีกิ๊ก หรือว่าจะไม่รักกันแล้ว ยายการละอย่างเงี้ยต้องพึ่งแม่หมอซะหน่อยจบ แตงเขาหิวอะ แม่หมอตื่นค่ะมีเรื่องแล้ว
แกเดินเข้ามาได้ยังไง
แม่หมอฟังหนูแม่หมอต้องดูดวงให้หนูตอนนี้เลยเพราะว่ามีเรื่องฉุกเฉินแล้ว
อีปลวก
มาแล้วค่ะ
มึง
มีเรื่องแล้ว
แกปล่อยให้คนนี้เข้ามาในสำนักของฉันได้ยังไง
ก็ประตูมันเปิดประตูมันเปิด
เธอมีปัญหาอะไร
ก็หนูบอกว่ามันมีเรื่องแล้วแม่หมอต้องช่วยดูดวงให้หนูหน่อย
มันยังเช้าอยู่เลย
เช้าเลยก็ต้องดู
ขอฉันวอร์มร่างกายก่อนได้ไหม ดูนะ หันหน้าไปทางนู้นก่อน เห็นหรือไม่
ไม่
โอ้ย
แม่หมอแม่หมอเป็นไรเหรอคะไม่สบายเหรอ
ตาอยู่ไหนโอ้ย โอ้ย
โอ้ยแม่หมอแม่หมอเป็นไรอะคะแม่หมอไม่สบายหรือเปล่าวะ
ไม่ได้ไม่สบาย องค์เทพสามตาเรามาดลใจองค์เทพสามตามาดลใจองค์เทพสามตาเรามาดลใจรวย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 
เดี๋ยวนะคะแต่ว่าแม่หมอสายตาเอียงนิดนึงเนาะ มันเอียงอ่ะ
อีปริก
สายตาเอียงอ่ะแม่หมอ
เธอมาดูดวงเรื่องแฟนใช่หรือไม่
รู้จริงรู้ลึกขนลุกไปหมดแล้วค่ะคุณแม่หมอ หนูไม่ได้บอกเลยแม่หมอรู้ได้ไงคะเนี่ย
เป็นยังไงล่ะ อะไรยังไงจะมาดูเรื่องแฟนนะจะเอาจริงไหมฮะ
ก็หนูอยากรู้ว่าทำยังไงให้หนูต้องมีแฟนรักแฟนหลงเพราะว่าช่วงนี้แฟนเขาไม่เหมือนเดิมทำตัวแบบห่างเหินเมินเฉยสุดๆไปเลยอะ ยังไงคะคุณแม่
หัวเราะแบบนุ้ยอยู่ค่ะ
โอ๊ย หัวเราะแบบนุ้ย
จะเปิดไพ่ให้ เอาไพ่มาอืม เปิด
โอ๊ย
ช่วงนี้นะแฟนหนูพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก วันนี้นะดาวศุกร์นะโคจรมาพบกับดาวเสาร์ วันนี้เป็นวันศุกร์พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์คืนนี้ก็เป็นวันอาทิตย์
โอ๊ยใครๆก็รู้ไหมคะแม่
รู้แล้วมึงมาถามกูจะอะไรอะไร มึงรู้มึงก็กลับบ้านไปเลย จะมาถามก็ต้องฟังค่ะบอกเลยอืมเอางี้มันมีวิธี เดี๋ยวจะให้น้ำมันพรายไปสะเดาะของ
โอ๊
ไม่ต้องห่วงจ้ะไม่ต้องห่วง น้ำมันพรายหลอดนี้จะทำให้แฟนรักแฟนหลงแน่นอนเธอแค่เปิดฝาออกมาแล้วเธอก็เอาไปป้ายเขาโอ้โหติดงอมแงมแต่เดี๋ยวก่อน มันต้องมีค่าครู
เอาไปเลยค่ะแม่หมอพร้อมจ่ายเลยเอาสแกน คิว อาร์ code เลยก็ได้ค่ะ
ห้าพัน บาทจ้ะ
อุ้ยจิบจิบ
เอาไปจ้ะเอาไป
ขำอะไรอ๋อขำตามไม่หมอ
ไปไปเอาไปป้ายผัวนะเดี๋ยวไปป้ายหน้าล่ะมันต้องกดออดแล้วก็ลง
แตงเขากลับมาแล้วทำอะไรอยู่
อ่านหนังสืออยู่เตงไม่เห็นเหรอ
ไหนขอดูหน่อย มันใกล้ไปอ่ะ ไหนน่าอ่านจังเลยอ่ะ
อะไรเนี่ยมันต้องใกล้ขนาดนี้เนี่ย
เต้งเสื้อเปื้อนอะไรอ่ะ เขาปัดให้นะ
อุ๊ยอะไรอะไรอะไรเนี่ยเตะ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 อะไรเนี่ย
เสื้อเต็งเปื้อนอะชุด
เอ้ย
หมดเลยอะ
อะไรเนี่ย
นิ่ง
อะไรเนี่ย
อุ้ยทำไมไม่นิ่งสักที
อุ้ยอะไรแล้ว
อุ้ยมันลำบากลำบนนะเนี่ย
อะไรเนี่ยอะไรของเตงเตงเป็นอะไรเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะเตง แป๊บหนึ่งนะเตง นิ่งสักที รักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกู อุ้ยเตงเขารู้สึกว่าเสื้อแตงอ่ะมันไม่ค่อยเรียบอ่ะเดี๋ยวเขาเอาไปรีดให้ดีกว่าเนาะ
อะไร
เอามา
อะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยงั้นเดี๋ยวฉีดตัวในก่อนดีกว่าเพราะว่ามันดูแบบ ยับมากเลยอ่ะ นี่
อุ้ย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 เอ้ยเอ้ยไอ้เตงทำไมเตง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 
เฮ้ย โอ้ยไม่ใช่โอ้ยไม่ใช่
โอ้ยเตงเตงไอ้เตงโอ้ย เตงทำอะไรของเตงเนี่ย
เอ้าก็เขาเห็นว่าเสื้อเตงมันไม่เรียบอะมันยับเขาก็เลยจะไปรีดให้เฉยๆอะ
รีดเลยของเตงอะนี่มันจะแทบจะซักล้างให้อยู่แล้วเนี่ย
โอ๊ย
อะไรของเตงไม่เข้าใจเลยจริง
ๆ อย่างวะทำไมมันไม่ได้ผลเนี่ยฮะก็ทำตามที่แม่หมอบอกแล้วอะ เฮ้ยเสียเงินแถมยังไม่ได้ผลอีกอย่างนี้ต้องไปจวกแม่หมอซะหน่อยซะแล้ว เอ้า นี่มันน้ำมันมวยนี่หว่า
เข้าหรือยังปากอะมัวแต่ขำอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ ค่ะแม่หมอ
เออร้อนแทนที่จะพัดหน้ากูพัดก๋วยเตี๋ยวดีกว่า ซื้อจากไหน เข้ามาเข้ามาแล้วเข้ามา
นี่ แม่หมอน้ำมันพรายอะไรของแม่หมอเนี่ยใช้ไม่เห็นได้ผลเลยจ่ายเงินไปต้องแพงนี่หลอกกันปะเนี่ย
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นนะจ๊ะหนูนั่งก่อนนะจ๊ะ นั่งก่อนจ้ะ
นั่งก่อนค่ะนั่งก่อนค่ะ
หนูหิวไหม
ไม่
เอาละเอาละไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ไม่ได้ผลใช่ไหม
ใช่
หนูไปป้ายเนาะ
หนูป้ายหนูพ่นหนูฉีดเลยแม่
ตรงไหน
ทั่วห้องเลย
กูบอกให้ป้ายเขา
ก็ป้ายแล้วอ่ะแม่มันไม่ได้ผลเขายุกยิกหนูก็เลยฉีดซะเลยไม่เห็นได้ผลเลยแม่
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวใช้วิธีใหม่ดีกว่าเอาเป็นว่าดูจากวันเกิดดีกว่า เออหนูเกิดวันอะไร
หนูเกิดวันอังคาร
วันอังคารผุดผ่องเหมือนทองธาตุ ไม่มีบาปมีแต่บุญมาหนุนเกื้อ เป็นที่รักของวงวานและว่านเครือ มีแต่คนจุนเจือคอยเอาใจ บางแค เป็นไงตรงไหมล่ะ
ก็ นิดนึงอะค่ะแม่
อืมและอายุละอายุอะอายุเท่าไหร่ปีนี้
ปีนี้หนูยี่สิบห้าแล้วค่ะ
อายุยี่สิบห้าชะตาจู ตกราหูอมแฮกแบกกระถาง ตกที่นั่งเก่าเจ้งเร่งระวัง ติดตารางฟรีๆไม่ดีเอ้ย
โอ้ยอย่างเงี้ยดวงหนูจะสมพงษ์กับแฟนหนูหรือเปล่าคะคุณแม่
เฮ้ย
แฟนเกิดวันอะไร
แฟนเกิดวันจันทร์
ตาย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 
ยังไงคะ
ไม่ได้จดมา
มีมี memory อยู่แล้ว
โอเคค่ะคิดให้วันจันทร์อันสมควรเป็นนวลสี ชอบยืนฉี่ข้างฝาเป็นหาฝน คนที่เกิดวันจันทร์นั้นพิกล
ลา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 
แต่จะมีบุญกุศลสะท้อนตอนบั้นปลาย
โอ้ย
แฟนอายุเท่าไหร่
แฟนอายุสามสิบห้าค่ะแต่เขาหน้าเด็กกว่าหนูนะ
ฮะ
โอ้ย
อายุสามสิบห้าชะตาจู ตกราหูอมแฮกแบกกระถางตกที่นั่งเก่าเจ้งเร่งระวัง ติดตารางฟรีๆไม่ดีเอ่ย
แม่ทำไมเหมือนกันเลยแม่ท่องมาแค่กรเดียวอะคะ
ท่องมาแค่อันเดียวอะลูก
โอ้ยแม่
เอาละเอาละอืมเอางี้ดีกว่าน้ำมันพรายอาจจะไม่ได้ผลลงนะดีกว่า
นะอะไรคะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
แม่ มุกเก่าอะ แบบผู้หญิง
นะคะ
แล้วถ้าผู้ชายอะ
นะครับ
กระเทยอะ
มึงบูลลี่กูเหรอ เอาเป็นว่าลงนะหน้าทองละกัน
มาเลยค่ะแม่ หนูพร้อมมาก
เออเอามาเอามา
หนูพร้อมมาก
หนูยื่นหน้ามาเลยลูก เอาไปชิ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 
เปิดหน้าเนินเปิดเลย โอ้
เอาละแปะให้เรียบร้อย เปล่ากูจะบอกรักมึงอะโอ้ยคิมิโนโตมาโกมาเกเอมาตามาตียะ อันนี้จะให้ ใบเดียว ก็ยังดีนะ
หนูลาแล้วค่ะแม่
ไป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 ไม่ต้องมาอีกนะสมหวังสมหวัง ต่อ เอาไปอุ่นได้ไหม
เอ๋
โอ้ใครเนี่ย
ก็ผู้สาวนั่นไง
โอ้ยใครเนี่ย
เขาเอง
โอ้ยเตง
ใครหวาให้ทายให้ทายเขาเอง
เตง เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ อะไรอ่ะ
ใครเนี่ย
เขาไงเขาแฟนเต็นไง
มาตรงมาเตงอะไรบอลอย่ามาบอลแฟนกูนะ
อุ้ยนี่เขาเป็นแฟนเต็นจริงๆนะไม่เชื่อ
เฮ้ยมึงใครเนี่ย
เบ
มึงใครเนี่ย
งเบง
มึงใครเนี่ยมึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลยนะ เมียกูจะแจ้งตำรวจมึงไม่ออกใช่ไหมกูออกเอง
กูไม่ออกกูออกกูอะไรล่ะ ไม่ใช่เฮ้ยแตง เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ได้ผลอีกแล้วอะอ้าวทำไมไม่ได้ผลอีกแล้วเนี่ยแม่หมอนี่มันแม่นจริงหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยอุตส่าห์ไปหน้าหน้าทองมาโอ๊ยขอให้เธอรักฉันไม่ได้เหรอโอเคเฮ้ยต้องไปดูอีกรอบแล้วว่าแม่นจริงไม่จริงเฮ้ย
อีปริก อันนี้เป็นไพ่ของพี่ยิปโซ
เฮ้ย
อืมไพ่ยิปซี ไพ่นี้สู้เก่งด้วยนะ
เฮ้ยไพ่อะไรคะ
ไพ่ยิปมัน แต่ถือนานๆอ่ะมันคันนะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไพ่ยิบยิบ ไม่เอาเอาไพ่
ไปเป็นตลกเหอะไปเป็นตลก
ไพ่ป๊อกมาไพ่
เน่แม่หมอลงหน้าหน้าทองอะไรของแม่เนี่ยมันไม่เห็นสำเร็จเลยนี่หนูเสียไปเยอะแล้วนะมีอะไรที่มันได้ผลอีกไหมฮะ
อ่ะใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะหนูนั่งก่อนหนูนั่งก่อนคราวนี้อะไรอีกล่ะ
ก่อนค่ะ คราวนี้ใช้อะไรดีอ่ะแม่มันไม่เห็นได้ผลสักอย่างเลยอ่ะ
ไม่ตลกแบบนี้ต้องใช้เสน่ห์ยาฟืน คราวนี้ต้องใช้เสน่ห์ยาแฝด นี่ไงนี่ไงนี่ไง อันนี้เป็นตัวแทนของแฟนเอง อันนี้เป็นตัวแทนของเองเธอสองคนจะต้องอยู่ครองครูกันไปตลอด เอาเลยเอาเลย
มึงบัดค่ะมึงบัดค่ะ เป็นแม่หมอค่ะเนาะอันนี้ยื่นให้เป็นลูกน้องเนาะ
อ๋อ จะเสก
จะเสก
คาถา
คาถา
มหา รวยพอ รับไป ฟังนะ กดลูกจะต้องเอาเส้นผมของแฟนลูกมามัดรวมกับตุ๊กตาสองตัวนี้มนมันถึงจะเสร็จสมบูรณ์จ่ายมาอีกสองหมื่นเป็นอันจบ
เอาไปเลยค่ะ
หนึ่งเอาไปทำเสน่ห์ยาฝืดเพิ่ม
ฝืดมากแม่ทำอะไรหลายขวด
เอาไพ่มาเอาไพ่มา
โอ้ยสาธุ
ไพ่
เต็งหลับอยู่หรอ เฮ้ยหลับอยู่ด้วย เข้าทางเลยแค่เส้นผมงานนี้ work แน่นอน ปุ๊บ งานนี้สำเร็จแน่ๆเอ้าหายไปไหนแล้วอะ ไหนเนี่ย เอาขออีกทีแล้วกัน เตงอย่าเพิ่งตื่นนะ มันต้องใช้เยอะปะวะใช้เยอะปะวะกระจุกนี้แล้วกัน
เตงทำอะไรอ่ะ
ไม่เปล่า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 นะเตงเขาไม่ได้ตัดผมอะไรเตงเลย
เฮ้ยเตง เตงทำอะไรอ่ะ
โอ้ยเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
นี่เตงอะไรกับผมวะ เฮ้ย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  ทำไมผมเหลืออยู่แค่เนี้ย
เขาแค่จะตัดจุกเดียวเองอ่ะ
จุกเดียวบ้านเตงดิเอาไปคนเนี้ยเตงหมอแล้วเตงเอาไปทำของอะไรนั่นอีกอ่ะ นี่ยังไม่เลิกเชื่อหมอดูอีกใช่ไหมเนี่ย
ก็เตงแหละ
นี่ใช่ไหมที่เตงทำอยู่เนี่ย ยังไม่เลิกเชื่อหมอดูอีกใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่อะไม่จริงเฮ้ยทำไมไม่ได้ผลอีกแล้วอะไรอยู่เนี่ยเฮ้ยแล้วมาบอกว่าให้เลิกเชื่อเลิกเชื่อก็เขาหมดเงินไปเยอะแล้วอะจะเลิกได้ยังไงเรา
เตงเตงคุยกับใคร
เปล่าพูดคนเดียว กลับไปหาแม่หมอซะแล้ว
เตง
เอ้า
โอ๊ย
เอ้า
โอ๊ยถ้าเตงยังไม่เลิกเชื่อเรื่องพวกนี้นะเราเลิกกัน
เฮ้ยเสียงดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยอีแม่หมอต้องเจอ นี่แม่หมอฉันน่ะทนไม่ไหวแล้วนะให้อะไรมาเนี่ยไม่ได้ผลสักอย่างเงินก็หมดไปตั้งเยอะไม่มีอะไรขลังที่สมราคาคุยไว้เลย
ใจเย็นเย็นลงมาก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ย เห็นไหมล่ะไม่ต้องเปิดไพ่ก็รู้ตายตายตายได้ดูหน้าสิโอ้ยอืมแทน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  สามแซบสุดๆนี่ไม่ได้สามแซบนี่มันสามโซมเลยมองทางนี้ก็โซมมองทางนี้ก็โซมมองทางนี้ก็โซมได้ดูแลตัวเองบ้างไหมลูกจ๋าฮะหน้าโซมแบบเนี้ยมันไม่ใช่เพราะเครื่องรางไม่ได้ผลหรอกมันเพราะว่าหนูไม่ดูแลตัวเองเลยจ้า
จริงค่ะ
เราจะให้หนูทำยังไงอ่ะแม่
เอานี่ไปใช้สินี่จ้ะ Laneige Radiant C Cream เขาช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างใสด้วยพลังจากวิตามินซี
ค่ะ
ทำให้ผิวของเราสม่ำเสมอดูใสดูแข็งแรงเปล่งประกายความชุ่มชื่นอย่างเป็นธรรมชาติออร่าในพุ่งแบบสะพรึงอีกทั้งยังช่วยลดจุดด่างดำอีกด้วยได้แม้กระทั่งจุดด่างดำที่เล็กที่สุดด้วยนะ โอเคเย่
เย้
เป็นยังไงล่ะยังไม่พอ นี่จะแถมให้ ใหม่ล่าสัตว์ Laneige Radiant C Double Active Brightening Essence นี่คือ Essence ปรับผิวหน้าสว่างกระจ่างใสลดเลือนรอยดำปัญหาผิวเหลืองผิวเนี่ยจะกระชับเลยแถมยังฟื้นฟูผิวหน้าที่อ่อนแออีกด้วยหนูจะได้ไม่ต้องมาปิดหน้าปิดตาเข้าใจไหม แถมยังมีส่วนผสมจากวิตามิน Essence ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและก็เพิ่มความกระจ่างใสแถมยังมีคอลลาเจน Essence ด้วยนะจ๊ะเพิ่มความแน่นกระชับหน้าเด้งดึงเด้งดึงตึงตึงหย่อนหย่อนตึงตึงหย่อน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 ตึงตึง ด้วย แปดสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโมเลกุลคอลลาเจน complex การันเตอร์ทูการันตีด้วยว่าออร่าหน้าเนี่ยพุ่งเลย สุดๆ
หูยปังมาก Laneige รวบตึงม้วนเดียวจบไม่จมไม่หายไม่ตายละตินไปเลยค่ะ
เอาไปใช้ซะนะ รอบเนี้ยไม่ต้องคิดตังค์หรอกเนาะ
อืมให้ไปเลย
ให้ไปเลยจ้ะเพราะว่าแม่ก็ใช้เหมือนกัน เอาของแม่ไปใช้
อุ้ย
แต่ถ้าอยากซื้อนะก็ไปที่เคาน์เตอร์ Laneige ทุกสาขาเลยเข้าใจไหมหรือว่า Laneige Official Online Store เขาก็มีนะจ๊ะ สะดวกสุดๆ
ขอบคุณแม่ขอบคุณมากๆเลยนะคะครั้งนี้เนี่ยดูน่าเชื่อถือสุดๆดูแบบมีภูมิแบบติดแกรมมาแม่
ใช่ไหม
ขอไปใช้ก่อนนะคะ
ได้เลยจ้า ใช้แล้วหน้าใสแล้วแม่รู้แม่เห็นนะเป็นตุกตาเอ้ย ไปแล้ว
แตง นี่ผมใคร
อุ้ยเตงทำไมวันนี้มาช้าจังเลย
อุ้ย มาพูดดีว่ะ พอดีว่ามันจีดอ่ะ
โอ้มันจีดเหรออุ้ยเขาถึงเตงคือเยอะนี่เตงไม่อยู่ในใจเขาไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะ
เตงพูดแบบเดิมดีกว่าแบบนี้น่ากลัว เฮ้ยไอ้จีหรอ
วันนี้อยู่ๆก็บอกอยากอยากบอกรักเตงทั้งวันเลยได้เตงนะ
ออกออกแนวใต้นะบอกยักบอกยักเตงทุกวัน
บอกรักเตงนะ
เตงเขาเขาเขินนะ
เหมือนเขาตกหลุมรักตัวเองอีกครั้งเลยโย
เฮ้ย ได้ผลเลยอีเจ๊ ต้องขอบคุณ Laneige นะเนี่ยขลังกว่าเครื่องรางซะอีก